มาหาไลอ้อนนะคะ เอานมกับอาหารมาให้น้องไลอ้อน เมื่อเช้าก็พ่อเขาก็มารอบหนึ่งแล้ว มาให้อาหาร เดี๋ยววันนี้จะไปหา คอยดูนะคะว่าไลอ้อนจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อน เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน เลี้ยวซ้าย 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 ไลอ้อน ไลอ้อนอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ โอ้ มาแล้วนะ โอ้ มาแล้วนะ โอ้ ดีใจ โอ้ ดีใจ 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 โอ้ ดีใจลูก หนูเก่งมากเลย ไอ้จิ๋ว เออ เก่งมากเลยลูก มา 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 เร็ว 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 แม่เอาอาหารมาให้หนูลูก มีนมด้วย นี่ วันนี้มีนมด้วยนะลูก นี่ มีนมแพะด้วย มีนมแพะด้วย เอาอาหารมาด้วยลูก นี่ อาหาร มาลูกมา นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เอานี่ นี่ นี่ ดู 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 โอ้ อร่อย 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 หิว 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 หิวจังเลย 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 เดี๋ยวแม่จะกวาดข้างล่างก่อน กินไปลูก กินไป อร่อย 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 อร่อยครับ กินอิ่มแล้ว ทำไมหนูเก่งจังเลยลูก ทำไมหนูเก่งจังเลย อยู่คนเดียวก็เป็น อุ้ย เก่งมากเลย แกร่งมากเลยลูก แกร่งมากเลย เดี๋ยวรอเพื่อนหนูมาก่อนนะ หนูเก่งเนาะ หนูเก่งอยู่แล้ว หนูเก่งตั้งแต่อยู่นู่นแล้วนะลูกเนาะ ไปอาบน้ำปะ ไปอาบน้ำปะ ไปอาบน้ำ จะได้ตัวหอมๆ จะได้ตัวหอมๆ นะคะ ได้ตัวหอมๆ นะคะ ไปลูกปะ เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง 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 เออ เดี๋ยว แป๊บนึง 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 เช็ดตัว เช็ดตัว เช็ดตัวครับ โอ้ เช็ดตัว อาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดตัวลูก จะได้หอมๆ ลูก หนูจะได้ไม่คัน หนูจะได้ไม่คัน แป๊บนึง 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 ไลอ้อนคนเก่ง ไลอ้อนคนเก่ง ไลอ้อนคนเก่งจังเลย เด็กชายไลอ้อนหูกาง เด็กชายพุงโลก้นป่อง เด็กชายพุงโลก้นป่อง อ่ะ ลุกนี่ เช็ดพุงหน่อย เช็ดพุง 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 เช็ดพุงหน่อยครับ โอ้ย เก่ง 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 เก่งมาก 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 ไลอ้อนตัวจิ๋ว ไลอ้อนตัวจิ๋ว วาย <laughs> อาบน้ำนะคะ อาบน้ำให้ครั้งที่สองแล้ว ขนนิ่มเลย อาบน้ำแชมพูนี้ขนนิ่มเลยลูก หอมด้วย อุ้ย หล่อจังครับ หล่อจังครับ เดี๋ยวให้พี่ FC ดูสิครับว่าหนูหล่อยังครับ หนูอาบน้ำเสร็จแล้วครับ ดูพุงหนูนะครับ ดูพุงหนูครับ ดูพุงชี้ ดูพุงชี้ เนี่ย เช็ดให้นี่ ไหนดูดิ วาย ไอตัวจิ๋ว ไอตัวจิ๋ว ลูกครึ่งป่ะนี่ ฮะ ลูกครึ่งป่ะนี่ ฮะ มันลูกครึ่งป่ะนี่ จมูกมันชี้เนี่ย ฮะ ลูกครึ่งแน่เลยเนี่ย ฮะ นี่ลงมาเร็ว ออนมาเร็ว มาดูปลาทางนี้ มาลงมาเร็ว แล้วมาดูปลานี่เร็ว มาเร็ว มาลูกมา มาดูปลาเร็ว มานี่มาลูกมา เออ มาดูปลา นี่ปลา มาดูปลาทางนี้ลูก มาดูปลาทางนี้เร็ว อาบน้ำเสร็จแล้วครับ ไลอ้อนอาบน้ำเสร็จแล้วครับ ไลอ้อนจะมาดูปลา ปลาของพ่อ ปลาของพ่อไม่เคยได้กินเลย ลูก เลี้ยงเอาไว้ซื่อๆ เลี้ยงเอาไว้ซื่อๆ ไม่เคยได้กินเลย เนาะ กลับบ้านดีกว่า ไลอ้อนบอกกลับบ้านดีกว่า ไป กลับบ้านดีกว่า <laughs> กลับบ้านเราดีกว่า ไลอ้อนบอก เออ ไป โอ้ กลับบ้านนะ <laughs> ไป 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 เออ